ผู้รับจ้างทำสัญญาลอกท่อระบายน้ำกับเทศบาล แต่ปรากฏว่าใช้เครื่องจักรและอุปกรณ์เนี่ยผิดไปจากที่ระบุเอาไว้ในสัญญากับเทศบาลนะครับ ถามว่าเทศบาลจะสามารถบอกเลิกสัญญา และเรียกค่าปรับจากผู้รับจ้างได้หรือไม่ ครับคุณผู้ชมในคลิปนี้นะครับ ผมได้นำเอากรณีศึกษา ซึ่งเป็นแนวคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่อ 19/2559 มาพูดคุยกันนะครับ โดยในรายละเอียดเนี่ยนะครับ ศาลได้วินิจฉัยนะครับว่าเมื่อสัญญาจ้างเหมาล้างท่อระบายน้ำเป็นสัญญาจ้างทำของ นะครับ ซึ่งวัตถุแห่งหนี้ก็คืองานลอกท่อและทำความสะอาดท่อระบายน้ำสำหรับเครื่องจักรและอุปกรณ์ที่ใช้นั้นเป็นเพียงรายละเอียดเกี่ยวกับวิธีการจัดการเท่านั้น นะครับ ซึ่งโดยสัญญาก็ไม่ได้ระบุชนิดหรือขนาดความจุของรถ ที่จะนำมาใช้ในการทำงาน การที่ผู้รับจ้างเขาได้ใช้เครื่องจักรและอุปกรณ์ไม่ถูกต้องตามที่กำหนดเอาไว้ในสัญญา จึงไม่ใช่สาระสำคัญที่ส่งผลต่อผลสำเร็จของงาน การที่ผู้ว่าจ้างมีคำสั่งให้ผู้รับจ้างระงับการทำงานตามสัญญา ด้วยเหตุเกี่ยวกับเครื่องจักรและอุปกรณ์ไม่ถูกต้องตามสัญญา ถือเป็นการใช้ดุลพินิจโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้ศาลพิจารณาว่า ในสัญญาจ้างเหมาล้างท่อระบายน้ำเป็นสัญญาจ้างทำของนะครับ วัตถุแห่งนี้ก็คืองานลอกท่อและทำความสะอาดท่อระบายน้ำ เพราะฉะนั้นการลอกท่อ ทำความสะอาดท่อระบายน้ำสำเร็จ ตรงนี้ถือว่าเป็นวัตถุแห่งหนี้นะครับที่มีสัญญากันเอาไว้นะครับ ซึ่ง ในการ สัญญานะครับไม่ได้ระบุชนิดหรือขนาดความจุของที่รถที่นำมาใช้งานเนี่ยตรงนี้ศาลมองว่าการไปบอกเลิกสัญญานะครับ ตรงนี้เนี่ยมิใช่สาระสำคัญ ที่ส่งผลต่อผลสำเร็จของงาน นะครับ เพราะฉะนั้นการที่ เทศบาลเนี่ยมีคำสั่งให้ผู้รับจ้างระงับการทำงาน ด้วยเหตุเกี่ยวกับเครื่องจักรอุปกรณ์ไม่ถูกต้องตามสัญญา ก็ถือว่าเป็นการใช้ดุลพินิจโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายนั่นเองนะครับ